กูเอาขี้เถ้ายัดปากตายตั้งแต่อยู่ในท้องเลยสัตว์
เออปากดีมึงหาเมียให้ได้ก่อนเถอะ
ไอคนที่อยากให้ต่อยมวยก็ไม่ต่อยแต่คนที่ไม่อยากให้ต่อยเสี้ยนเหลือเกินพยายามจะทำให้ดูจะทำให้เห็น เขาไม่เอามึงก็พยายามอยู่นั่นแหละไอ้ห่า
ไปมา
อืม คนเราถ้ารู้ตัวเองมันก็ไม่ทำหรอก แต่ความพยายามอยู่ไหนอะเขาก็ความพยายามอยู่ที่นั่น ไม่เป็นไรอะสักวันพ่อมันอาจจะเห็น อาจจะเห็นคุณค่าของลูกชายที่ปรารถนาดีแล้วก็หวังดี เฮ้ยอันนี้ร้านนี้อร่อยดีนะเนี่ย อ่ะไอ้แหว่งเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
ตักให้แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้จักรเอ้ยทำไมวันนี้กูอิ่มเร็ววะ
เดี๋ยวกูตักคากิให้มึงต้องคากินี่มึงเอาไปแทะเลย ร้านนี้เขาต้มเปื่อย ดูดเป็นหลุดดูดเป็นหลุดในหนังนะ ไอ้เหี้ยเนื้อไม่หลุดเลย ไอ้สัตว์นี่มันผสมขิงดองมาด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหไอ้สัตว์เรียงเป็นเม็ดข้าวโพดเลย ของใครเนี่ย <laughs> โอ้เอาก้มมานิดนึงก้มมานิดนึง โอ้ใส่ใส่ โอ้ไอ้สัตว์พูดดี เออ เออโอ้ยเหี้ย
ลุงเสือสวัสดีค่ะ
มึงใครเนี่ย ฮะโอ้ยโดจำแทบไม่ได้ ค้างคาวใช่ไหม
ใช่ค่ะอุ้ยลุง
ตอนเด็กๆเนี่ยขี้ริ้วขี้เหร่โตขึ้นมึงนี่ขี้หมาชัด
ๆลุงเสือเล่นแรงตลอด
ๆนี่เรียนจบหมาหรือยังหมอ
พยาบาลค่ะ
เหรอจ๊ะ
พ่อ นี่พยาบาลหรือร่างอาจารย์ใหญ่อะ
ปากดีในสงกรานต์สักวันเนอะกูจะทำผัวให้ดู
ไอ้มันรีบไปไหนวะ
รีบไปกินศพต่อไม่รอแล้วนะ
เฮ้ยจะบักต่อไม่รอแล้วนะ
เออ อ้าวนมัสการหลวงเพื่อน
หลวงพ่อครับ
เมื่อก่อนเป็นเพื่อนกัน
ไม่ไหวจริงๆนะหัวงอกก็ยังเละเทะเหมือนเดิมนะ <laughs> ไม่เป็นไรตามสบายเถอะ
แล้วนี่ฉันเพลหรือยังอะ
ไม่ฉันโอ้โหรถติดมากอย่างนี้กรุงเทพมันแปลกแล้วรถมันติดใช้เวลามากในการเดินทางลำบากมาก
ถ้างั้นฉันเพลเลยเอาเฮ้ยพวกมึงลุกไปก่อน ให้พระกินก่อนเดี๋ยวพวกมึงค่อยฉัน
พระฉันก่อนพวกเราค่อยกิน
เออ เฮ้ยทำไมเราถูกแล้วไปลุกแล้ว
ครับ เออเออ อ่ะอ่ะอ่ะ
อ้าว หลงเพื่อนทำไมไม่ฉันล่ะ
ไม่ไม่ประคงประเคนประโคมประคาม
ประเคนอย่างเดียว
จะประเคนจะไปกินได้ยังไงบ้าบอ
ประเคนดิ
ประเคนของดิ เออ
อ่ะหลวงพ่อ
เอ๊ะพระนะไม่ใช่เพื่อนนี่เวรเลยโอ้ประเคนสองมือดิ นี่หลวงพ่อ
เฮ้ย มึงจะเล่นกันอีกนานไหมล่ะ
ชวนอยู่นะถอยไปเลยมึงอ่ะเดี๋ยวประเคนเนี่ย ผัดเผ็ดปลาดุก
สุดยอด
ทะเล
ฮัลโหล พระเจ้าพระเจ้า
แกงส้มหวาน
เอ้ยแกงเขียวหวาน
พริกน้ำปู
พริกน้ำปลา
มีปลาตกใจด้วย
มันตกใจยังไงอะ
ลองพูดปลาดุกเลย
ปลาดุก
อุ้ย
ตกใจจริงด้วยปลาดุกอุ้ยปลาดุก
อุ้ย พอแล้ว
ทักไม่ได้ตกใจปลาดุก
อุ้ย
อ๋อ
ท่านจะได้ฉันสักที
หยุดก่อน หลวงพ่อฉันไม่ได้แล้วครับ
อะไรของมึง
นี่เลยเพลนมาแล้วครับเที่ยงสองนาทีแล้วครับ
อ้าวเวรแท้ๆเลย พอมัวแต่เล่นกันแท้ๆเออ
ปลาดุก
อุ้ย ยังจะเล่นอยู่นั้น
ไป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 
เอาไปเถอะ
เสียลมจริงเสียลมจริงกระโดด
เอาตักข้าว
เอาข้าวแจกเลยข้าวแจก
อ่ามึงตักเลย
นี่นี่เลยเด้ นี่ มีด้วยของโปรดเลย มัจฉาจิวเวลรี่เบนซ์บีเอ็มวันโว
มันคืออะไรพี่
ปลาทับทิมสามรส
ฮ่า เอามุกนี้มึงไม่ได้เหรอ
โอ้ไอ้จักรไม่เห็นตลกเลยกูไม่แทงมาก็บุงแล้ว
ทำไมอ่ะ
กูกระจักมันยกไปทั้งทีมมึงเห็นไหม
เขาชอบกินเขาชอบกินมึงก็กินอย่างอื่นไปดิ
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย
ฮะ
เออพี่ก็อยากกินน่ะ
นี่ไอ้แหว่งทำไมมึงเป็นคนแบบนี้วะ
เออ
ฮะคนพิการมึงก็ชอบแกล้งนี่คนพี่เลนเขาขอกินแค่นี้มึงหวงอะไรวะ
ธรรมดาธรรมดา
ผลไม้มีนี่ฝรั่งมีทั้งสองลูกมึงก็แบ่งให้พี่บิวเขาสักลูกดิ
เออ
งั้นกูเอาของมึงให้เขาละกัน
เออของกูไปเถอะ
ไอ้สงกรานต์ของมึงลูกหนึ่งกูยกมาให้เพราะเวลามึงดุแล้วมึงหิว อะไร
เออ
อยากได้ข้าวอ่ะ
อะไร
อยากกินอ่ะ
ลองดิเอาเหงือกหมูดิเอาเหงือกหมูเออมีความพยายามหน่อยนะ
อะไรแดงๆวะเนี่ย
งากระบมแล้ว
เฮ้ยมานี่เรื่องเยอะไอ้หยัง
ได้
ฟังมึงคมสอนให้มัน
ได้เลยจะบ้าแล้วฟันกูไม่ได้ไปโกน พี่ พี่พี่ครับ
เฮ้ย
กินได้แล้วพี่
แจ่มเลยดิเอออย่างนี้เป็นโลก็หมด
เฮ้ย
รสชาติดีนะฝรั่งที่นี่ไม่ต้องใช้พริกเกลือเลยเค็มธรรมชาติ
เออหยดจากจวง
เอากินกินกิน น่าน่าจะทำดีเหมือนกัน